สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาดูแมงลักในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนปลูกตั้งแต่ น่าจะเดือนเมษานะคะ ซึ่งเดือนเมษาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ฝนตกทั้งเดือนแล้วแมงลักจะงามมากเลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าแมงลักเนี่ยเขาจะชอบฝนนะคะ เป็นพืชที่ชอบฝน เห็นไหมคะ ใบงามมากเลย ลำต้นก็งาม แมงลักนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกทั้งหมดสามกระถาง ปลูกโดย เอ่อ ใช้เมล็ดพันธุ์ เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่สามกระถาง แล้วพอเมล็ดพันธุ์เขาโตเขาจะงามมากเลยค่ะ พอโดนฝนแล้วก็งามนะคะ เห็นไหมเนี่ย โดนฝนแล้วก็งาม แมงลักจะชอบฝนนะคะ โดนฝนจะชอบฝนจะไม่มี เอ่อ การเฉาไม่มีการเปื่อยตายใดๆทั้งสิ้น แม่มะลิซ้อนก็ปลูกทั้งหมดสามกระถางนะคะ แล้วเวลาผ่านไปประมาณสองเดือน แมงลักก็ต้นก็ลำต้นก็จะแก่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวระยะเวลาที่ผ่านไปสองเดือนแม่มะลิซ้อนก็จะหักกิ่งไปชำเพิ่มอีกสองกระถางนะคะ นี่เห็นไหมคะ แมงลักผ่านไปสองเดือนลำต้นเริ่มแก่แล้ว แม่มะลิซ้อนก็เก็บไปใส่แกง แล้วก็ปรุงอาหารตลอดเวลาสองเดือนนะคะ แล้วพอนี่ก็จะเป็นต้นมะเขือ ต้นมะเขือนี้เกิดจากแม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักนะคะ ทำปุ๋ยหมักแล้วเอาเศษอาหารน่ะไปทำปุ๋ยหมัก แล้วพอครบสองเดือน แม่มะลิซ้อนก็เอาปุ๋ยหมักนั้นมาใส่กับแมงลักนะคะ พอมาใส่กับแมงลักปุ๊บ ก็จะได้ต้นมะเขือขึ้นมา ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าเป็นมะเขืออะไร ยังไม่ทราบเลยว่าจะเป็นมะเขือเปราะหรือมะเขือพวงหรือมะเขือยาวนะคะ เพราะว่าเกิดจากเศษอาหาร จนเขาเป็นลูกนั่นแหละค่ะ ถึงจะรู้ว่าเป็นมะเขืออะไร เพราะต้นมะเขือนี้จะแยกไม่ออก ต้นมะเขืองาม เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะย้ายต้นกล้าของมะเขือนะคะ ไปไว้กระถางอื่น นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่งซึ่งเริ่มชราภาพแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศมาเกิดร่วมด้วย ก็เกิดจากปุ๋ยหมักเช่นกันนะคะ แม่มะลิซ้อนนะคะ ปลูกผักในกระถางเนี่ย ปลูกส่วนมากนะคะ จะมากกว่าสองชนิด นี่ก็จะเป็นต้นกระสังนะคะ ต้นกระสังซึ่งแม่มะลิซ้อนได้ลูกมันมาเยอะมาก แล้วแม่มะลิซ้อนก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ ก็เลยเอาไปทำปุ๋ยหมักลูกแก่มันนะคะ แล้วต้นกระสังก็มาเกิดในกระถางอีกแหละ อันนี้วัชพืชนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่ถอนทั้งหมดนะคะ ก็อันนี้ก็วัชพืชเช่นกัน ก็ให้เขาเกิดแล้วก็คลุมดินในกระถาง ทำให้กระถางร่มเย็น ซึ่งพืชผักแต่ละชนิดเกิดด้วยกันจะไม่แย่งอาหารกันนะคะ เพราะว่าเขากินอาหารคนละอย่างคนละชนิดกัน กินธาตุอาหารไม่เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแย่งกัน นี่มะลิซ้อน นี่แม่มะลิซ้อนมาชำเพิ่มนะคะ ใช้กิ่งของกระถางเก่ามาชำเพิ่ม นี่น่าจะเป็นกระถางของต้นมะเขือนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ตัดกิ่งมาแล้วมาชำเพิ่ม เห็นไหมคะ พอมาชำเพิ่มต้นก็จะสวย แล้วแม่มะลิซ้อนก็ไปชำอีกที่หนึ่งบนชั้นวางผักเช่นกันในกระถาง นี่เห็นไหมคะ ก็ใช้กิ่งมาชำเพิ่ม ต้นจะเป็นพุ่มสวยต้นเตี้ยนะคะ ใช้กิ่งชำ ชำช่วงฤดูฝนช่วงฝนตก นี่กิ่งเก่าเขาเห็นไหมคะ เป็นสีน้ำตาล กิ่งเก่าเป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็โอ้ตายแล้ว แม่มะลิซ้อนไปถอน อันนี้ก็เป็นกิ่งชำ <laughs> แม่มะลิซ้อนไปถอน โอ้ ต้องเสียบไว้ที่เดิม โอ้ย จะรอดไหมนี่ คิดว่าแต่เป็น คิดว่ากิ่งนี้จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่แตกยอดนะคะ ไม่เห็นนี่เขาแตกยอด เอาเสียบไว้เหมือนเดิมนี่ แตกยอด เดี๋ยวก็เป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวก็เป็นพุ่ม เนี่ยวิธีการปลูกแมงลักนะคะ เวลาเราปลูกเนี่ย เราก็ถ้ากิ่งมันโตนะคะ เราก็ไปชำเพิ่ม ไปชำเพิ่ม เราก็จะได้กินเรื่อยๆนะคะ จะได้กินเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเพาะเมล็ดใหม่ แล้วเราก็จะมีแมงลักในกระถางไว้กินเรื่อยๆนะคะ แล้วในกระถางเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกผักเพียงชนิดเดียว เราปลูกหลายๆชนิดก็ได้ ก็ขึ้นกับว่า ผักชนิดไหนจะมาเกิดร่วมกันได้บ้าง ถ้าผักชนิดไหนมันเกิดร่วมกันไม่ได้ ต้นมันจะโตหรือสถานที่ไม่เหมาะ เราก็อาจจะย้ายต้นกล้าไปไว้กระถางอื่น ถ้าพออยู่ร่วมกันได้ก็ให้อยู่ร่วมกัน เดี๋ยวดูคลิปของแม่มะลิซ้อนไปนานๆนะคะ ก็จะเห็นว่ากระถางหนึ่งกระถางเนี่ยแม่มะลิซ้อนจะปลูกผักมากมายนะคะ ปลูกบางกระถางปลูกสองชนิดสามชนิด บางกระถางปลูกสี่ชนิด เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็ต้องปลูกหลายๆอย่างลงกระถางเดียวกัน ถ้าติดตามคลิปของแม่มะลิซ้อนไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นนะคะว่ากระถางหนึ่งใบเนี่ย แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกผักตั้งแต่สองอย่างถึงสี่อย่างขึ้นไป ค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ